นะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัม ah พุทธะสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังส ah ัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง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  สัมมาอรหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอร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 ะหังสัมมาอระหังสัมมาอระหัง สัมมาอะระหัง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  สัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอาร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 ะหังสัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมมาอาระหัง สมัสมสมาอาระหังสมัมมาอาระหังสัมมาอาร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 หัง สัมมาอรหังส well, ัมมาอรหังส okay. ัมมาอรหังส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 ัมมาอรหัง สัมมาอรหัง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  สมาระหัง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  บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอาหางสุขิตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหารนินทุกโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหอารอเวโรหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหอารอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวงอาหารอานีโคโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัต,ตานานปริหารามิจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นเทินบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยการทำหมดทั้งสิ้นอเวราหวนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอพยาพชชาหวนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหวนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทินบทแผ่ส่วนบุญกุศลอิทังเมมาตาปิตุนางโหนตุสุขีตาโหนตุมาตาปิตะโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแกม่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังหนตุสุขิตาหนตุยาตะโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อีทังเมฆรลุปัชชายาจาริยานางหนตุกสุขิตาหนตุกคารุปัชชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชชาและอาจารย์ของข้าพระเจ้าขอให้ครูอุปัชชาและอาจารย์ของข้าพระเจ้าจงม,มีความสุขอีทางสัพเพเทวตานางหนตุกสุขิตาหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอีทังสัพพะเปตานางโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอีทังสัพพะเวรีนางโหนตุ สุขิตาโหนตุสัเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอีทางสัพพสัตานางโหนตุสุขิตาโหนตุสัเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินทำอธิษฐานขออโหสิกรรมกายะกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันจิตจักรรมังอสันจิตจกรรมังข้ามันตุเมอโหสิกรรมังภวตุเมกรรมใดๆที่ข้าพระเจ้าได้ทำร่วงเกินแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออาหสิกกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยธานี้ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็นใจปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จด้วยเถิดนิพพานะปะจัจโยหนตุคำกวดน้ำให้เจ้ากรรมในเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการสวดพระพุทธมนต์นี้ให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่ได้เคยล่วงเกินท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดขอให้ท่านได้รับบุญกุศลนี้ท่านที่มีความทุกข์ก็ขอให้ท่านผลจากทุกข์ท่านที่มีความสุขก็ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อเจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย ได้รับบุญที่ข้าพเจ้าอุทิตให้ไปแล้วนี้โปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ด้วยอำนาจบุญที่อุทิตไปให้นี้ด้วยเถิดสาธุ